ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ทำไมพักนี้ขี้
ช่วงนี้มันเครียดฮะอาจารย์
เมื่อยเหลือเกินเราเนี่ย
ช่วงนี้มันเครียดฮะ
เดี๋ยวปวดขาเดี๋ยวปวดแขนเดี๋ยวปวดนิ้วแล้วก็ต้องมาเดือดร้อนน้อง
โอ้โหนี่ สามขีดเลยวันนี้
อะไรน้ำหนักเหรอ
ไม่ใช่หน้าผากอะ
ออกขึ้นไปนิ้วเนี่ย
โควิดนี่สองขีด
สองขีด
หน้าผาก
หน้าผากสามขีดไปสักอาจารย์หนูมาอีกขีดหนึ่งเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย บ้าเหรอเนี่ยแบบเดี๋ยวโฟเดี๋ยวโฟเดี๋ยวฟ้า
ไปได้
กูไม่ใช่ออสปากดี
พี่บอลจานนุ้ยพี่หลุยช่วงนี้ผมเครียดมากเลย
เนี่ย
เครียดกับแม่งนี่แหละอะไรของมึงโอ้อะไรเนี่ยน้อง
นวดให้ไง
เออไอ้
เสื้อผ้ากูยับไปหมดแล้วตอนนี้
มึงจะบ่นทำไมเวลามึงนั่งตรงนู้นคนนู้นก็นวดไปตรงนี้คนนี้ก็นวด
อ่า
เนี่ยล่าสุดนักศึกษาฝึกงานก็เรียกเขานวด
น้องหยกกันเหรอ
ออฟฟิศ
หยกคิ้วจีน
หนูมายืนนวดพี่ตั๊กเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
จะได้ทำงานทำการกันได้
บ้าเลย
ไม่ใช่มาเมื่อยอยู่อย่างนี้
คิ้วก่อนเขียนใช้รางวัดมา มันตรงดีจังเลยวะ
ไม่ต้องนวดไม่ต้อง
อะไรนะ
นิ้วแนวนอน
นวดหนูหยอกหยอกหยอก
สายฝอสายฝาป่ะฝาโอ่งป่ะ
เอาสับทีนี้สับ
ไม่ต้องนวดค่ะ
เฮ้ยสับให้ดังสิหนู
หวาดระแวงทีเนี่ยนวดทีเนี่ย
ทีนี้กระตุ้น
หนูหนูหนูจะสับหัวแรงเกาขึ้นหัวอยู่ลูก
เกาบ้าเลยขึ้นหัว
จาน
อะไรนะ
มีปัญหากับเมียบ่อยผมอะพักหลังเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผมว่านะเมียผมเนี่ยน่าจะมีคนใหม่นะจานส่งลูกเสร็จ ไม่กลับเข้ามาที่บ้านนะไปไหนก็ไม่รู้แล้วจานยาวแล้ว
คุณอย่าไปแล้วนี่คุณระแวงนะ
หลายวันแล้วเนี่ย
นี่คุณเที่ยวเยอะจนคุณระแวงหลอนคนข้างๆอันนี้เรื่องจริงคนเราทำแบบนั้นก็จะระแวงไง คิดว่าเมียจะต้องออกไปเที่ยวเหมือนเราแล้วอันนี้คุณระแวงเฮ้ยผมมั่นใจว่าเอลซี่ดีเอลซี่เขาไปส่งลูกเสร็จ
เออ
เขาจะไม่เข้าบ้านเขาก็จะไปหากิจกรรมทางเพศของเขา
เฮ้ยทางเพื่อน
เพื่อน
ทางเพื่อนของเขา
โอ้
คุณเชื่อใจดิ
ไปคุย บางทีเอ่อบางทีเขาใช้ภาษาเขาแบบว่ากับเราเนี่ยไม่คุ้นกันนะเมียเขาเป็นคนอะไรนะ
เมียเขาเป็นคนไอ้มาเวลอะ
มาเลย
มาเล
ทำไมเขาได้ไอรอนแมนไงเวน
เป็นคนมาเลแล้วก็พี่ก็พูดไทยพูดภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ถนัดเขาถนัดพวกจีนพวกอะไรอย่างเงี้ยมัน
มาเล เขาก็ต้องไปหาเพื่อนคุย
อืม
จะได้ถูกคอกันอย่าอย่าไปคิดมาก
นี่แหละอาจารย์
เขาไปคุยกับเพื่อนเขาแถวสมุทรสาครภาษาเดียวกัน
นะพม่า
พม่าเลย
เออถึงว่ามาถึงพี่บอลมิงกะลาบา
แจ๊ดมีความสุขเหลือเกินนะกับเมียเนี่ย
เออผมนี่เครียดกับเมียมากเรื่องการบ้านเพราะเรารู้จุดไงเรารู้จุดเมียแล้วถ้าถ้าถ้าเข้าเขาถ้าไปจับตัวจับอะไรเงี้ยเอ้ยไอ้เอ้ยไอ้ถ้าเข้าเขานี่เสร็จเลยแต่นี่จุดยุทธศาสตร์ก็เลยทำ
อ่ะ อืม เข้าเขาเขาเอาเขายี
จริงๆ ใช่เขายีคนเลย
ขนก็ลุกทั้งตัวเลย
ใช่แต่บางทีจะดันออกบ้างพอจะพอจะมีอะไรด้วยเป็นโรคขึ้นมาทันทีอ่ะ
อืม
อะไรบอกว่า
บางทีโรคป่วยป่วยเร็ว
เห็นคราวที่แล้วบอกอะไรเป็นอะไรปวดหัวเป็นหมายเกณฑ์อะไร
ไมเกรนมันเป็นทหารนะพี่
คือไอ้ที่เขา เขาป่วยเนี่ยบางทีมันมีหลายสาเหตุบางทีเขาอยากนอนนะแต่เขาไม่ประสบความสำเร็จไงเพราะมึงมึงไวหรือเปล่า
เออ มันอะ
มึงถามไอ้แจงสิว่าพี่ทำยังไงกับมันเออมันได้รู้
นี่มึงต้องให้พวกกูไปทำให้ดูก่อนไหมเนี่ย
คนอื่นอะได้ก่อนพี่หลุยเหม็นผมไม่ได้ เสียเมียเสียเมียหมดสกปรก
ไอ้ยังไงนะที่วันนั้นที่ไปที่ไปเชียงใหม่อะไอ้แตงไทยเปิดมา
โอ้ย
อ่าเนี่ยปัญหาละ
กูไม่เล่าอะไรให้มึงฟังอะไรทีหลัง
เยี่ยวีรกรรมเยอะ
เล่าให้ฟังที่ห้อง
สุราษฎร์ก็ไปกินไวน์นี่มันอะไรมึงเนี่ย
กินไวน์ไม่ใช่เรื่องจริง
เออแล้วเปิดมาเนี่ยนะ
ที่ม่อนแจ่มพี่นุ้ยจ๋า มันจะ
อากาศดีด้วยม่อนแจ่มเลย
มันเป็นยังไงมันเป็นที่มันเหมือนญี่ปุ่น
ออนเซ็นออนเซ็น
อ่า
ก็
แต่ถ้าไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไรนะ
อยากเล่าด้วย
อันนี้เป็นวิทยาทาน
อันนี้เป็นวิทยาว่า
ใครมีลูกมีหลานต้องระวัง
ต้องรอบคอบต้องรอบรอบคอบยิ่งคนมีลูกต้องรอบคอบ
ครับ
พี่ตั๊กยังมีเลย
อ่าเคยเคยเคย
อ่าคือ คือ โรงแรมอ่ะมันเป็นโรงแรมมันเหมือนบ้านหลังใหญ่อ่ะผมก็นอนชั้นสองเนี่ยก็คือกระจกรอบเลยอ่ะแล้วก็ม่านปิดฟืดฟืดใช่ไหมม่านปิดปิดปิดลูกกับพี่เลี้ยงอ่ะเขาก็บอกว่า เขาจะ ลงไปกินข้าวข้างล่าง เราก็นั่งพิจารณากินข้าวน่าจะต้องมี ชั่วโมงไปแต่งไทยประมาณชั่วโมงเราก็ส่งสัญญาณเมียเมียก็เป็นใจแล้วแล้วประตูอ่ะ ประตูมันปิดแล้วครับ
ก็ล็อกเลย
เอออย่างน้อยเราก็ต้องได้ยินเสียงแหละมันเงียบใช่ไหมแต่แจงนอนอยู่เฉยๆแหละเขานอนกันปกติของเขานอนแบบยังไม่ได้ทำอะไรวันนั้นกะว่าไม่มีบิ้วมีอะไรเลยเอาแบบบางระจันเลยลงแล้วลุยเฮ้ย
ฆ่ามัน
ฆ่ามันเอาให้เร็วที่สุดใช้เวลาโอเคทุกอย่างเป็นใจกำลังจะถอดผ้าขนหนูอะ พ่อ วิเฮ้ยโอ้โห พ่อกำลังจะอาบน้ำเลยเนี่ย ดีใจยังไม่ได้ทำอะไรอ่ะ โอ้โหพี่กำลังถอดพ่อ
ลากมากองกระตุ่ม
โอ้โหไม่ต่างกับพี่หลุยเลยฝั่งเนี้ย ยังไม่เห็นบอกอาบน้ำอยู่
ทีนี้อาบน้ำท้องไส้มันมีปัญหา
ทำไงอ่ะ
นี่ไง
เป็นอะไรกัน
ฝากไว้ด้วย
โอ้โหสุกัส
นี่ของบอลทำเองใช่ไหม
ของคุณยูก็ทำฮะเขาทำให้แล้วเขาก็วางใส่กระเป๋าเอามาให้ผมผมก็เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
ไว้เวลาเก็บไว้เถอะเพราะว่าพี่มีน้ำยาพี่ต้อยแล้ว
นี่ดีกว่าพี่นุ้ยกล่องมีห้าซองพี่
กินแล้วเป็นยังไงมึงบอกอธิบาย
มันไม่ใช่ตอนนี้อ่ะพี่หลุยอ่ะกินได้มันไม่อ่ะมันไม่ใช่ของเล่นเนี่ยนี่กินได้จริง
เป็นเจลลี่
เจลลี่เจลลี่
กินได้กินได้
กินได้
ไม่กินเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาออกตอนนี้
ไม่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 
หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเล่นโอเค
เอาไปให้เมียก็ได้ผู้ชายกินได้ป่ะ
ผู้ชายกินได้ผู้หญิงก็กินได้ครับพี่นุ้ย
เอออย่างพี่อ้วนๆนี่ล้างเลยนะ
มันเหมือนล้อผนังเราด้วยเพื่อน
ครับผมครับ
ซอผนังเราด้วยที่ตกค้าง ดีจริง
อะไรเนี่ยนะ
เมื่อกี้เป็นไงพี่เข้าน้ำออกมาเป็นไง
โอ้โหเหม็นอย่างเหี้ย แดกหมาตายไปเลยไม่รู้เหม็นมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อไปให้เมีย
พูดถึงเมีย พี่นุ้ย
อ่า
ขอฟังเรื่องพี่นุ้ยหน่อยล่าสุดแม่ตั๊กใส่ชุดรัดปี
เลย
เห็นแม่ตั๊กใส่ชุดแบบนั้นรู้สึกยังไง
ถ้าเป็นสมัยหนุ่มๆรุ่นๆนะเอาแค่สามสิบต้นๆเนี่ยทะเลาะกันบ้านแตกเลยแหละ
เอาเหรอ
แต่นี้
เพราะอะไรฮะอาจารย์หึงเหรอฮะ
เดี๋ยวนี้เอา เราผู้ชายอ่ะเวลาผู้หญิงเดินผ่านเซ็กซี่หรืออะไรเราดูป่ะล่ะทุกคนทุกคนดูหมด
ดู
เอามีอะไรแต่งนี้ทุกคนก็ต้องดู
ใช่
แต่ทีนี้ว่าเฮ้ยมันตัวเขาเนี่ยถูกป่ะแล้วเขาก็อายุห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองแล้ว
หุยแต่หุ่นดีมากผมซูมขยายแบบหุย
ไม่พี่แหกแหกกัน แหกดูกันเลยนะ
เออก็เรียกขยายขยาย
เออเนี่ยพี่แหกเนี้ย
นี่
ขยายดีกว่า
ไอ้นี่ไอ้นี่ว่าพี่ดูนี่ดูพี่ตั๊กดิพี่แม่งซูมแบบขยายผมพี่ดูดิถึงว่าพี่ดูไม่ไปไหนเลย
ผมเป็นคนแบบนั้นเหรอ รู้ๆกันอยู่มีมันนั่นแหละ
เราก็เห็นว่าเขาอายุเยอะแล้วถ้าจะไปให้เขาแต่งแบบนี้ตอนอายุหกสิบมันก็ไม่ใช่แล้วไง
พี่มันมีสิทธิ์ทะเลาะกันได้เรื่องแบบนี้อ่ะผมก็เป็นสมัยก่อนผมก็ใจแรกๆเพราะ
แต่งโป๊
ใจก็ต้องแต่งตัวเซ็กซี่เหมือนกันเคยคบกันปีแรกอะทะเลาะเกือบเลิกกันเลยนะพี่
แต่งโป๊
ใส่หมวกเดินตลาด
เฮ้ย
ไอ้บ้าคนผู้หญิงใส่หมวกเดินตลาดไอ้แจ๊ค ก็ใส่หมวกผิดตรงไหนวะ
หมวกอย่างเดียวเลยนะ
แล้วนอกนั้นน่ะ
เออ
คนบ้าอะไรวะ
ใจเดียว
เออเดินเป็นแขกบ้าอยู่นั่นน่ะ
อยู่กันมาเนี่ยเคยแต่งโป๊สุดของแม่ตั๊กเนี่ยโป๊สุดที่พี่รู้สึกเฮ้ยแม่
เขาเขา
พ่อไม่โอเคนะ
เขาเคยถ่ายก่อนหน้าที่จะมาอยู่กับพี่แล้ว
ชุดประมาณไหนโอ้โห
วิ่งว่ายน้ำเลย
ชุดว่ายน้ำ
ช่วยน้ำ
ชุดว่ายน้ำเลย
อ๋อเหรอฮะ
อ่าแล้วมีการบอกว่าแม่พอแล้วไม่เอาแล้วนะอะไรเงี้ย
เอ้ยมีมีมีบอกว่าเอ้ยแม่ขอครั้งสุดท้ายนะเขาก็บอกโอเคจ้ะพ่อแล้วก็ปล่อยเขา
อ่า เอางี้ พบติดต่อโทรหาแม่ตั๊กฮัลโหล
อ่ะฮัลโหล
แม่ตั๊กสวัสดีครับ
อ่ะเออหวัดดีหวัดดีหวัดดีจ้าหวัดดีพ่อไอ้ไอ้มีอะไรบอก ไอ้ตุ้ยมันบอกแม่แล้วนะ เออในรถน่ะหลังเบาะ
ใคร ใครไม่มึงอะใคร
แม่ตั๊ก
ไม่ใช่
พี่เอาพี่คุยแม่ตั๊กแม่ตอนนี้ดีขึ้นแม่แม่สโมกยัง
เออ
เช้าสวอปแล้ว
ล้างนานไม่ได้
เออ บอลเนี่ยบอกพ่อเขาหน่อยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยป่วยอยู่เนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยเนี่ยมาเคาะทุกวันทุกวันเลยนี่ไม่เข้าใจในเช้าเย็นเช้าเย็นน่ะไม่สบายก็มาเคาะเคาะเคาะอยู่เนี่ยแหละเนี่ยบอกพ่อมึงด้วย
เสียงแม่ เสียงแม่ทุ้มขึ้นไปอมอะไรมาเนี่ย
ผมก็ไม่สบายไง
ไม่ใช่ละถ้าใช่ต้องทักไอ้พวกนี้ไอ้ขี้หมามาแล้วนี่ไม่มี
จ้าพ่อ โอ้ยไอ้ขี้หมานี่ไง
นี่ไงทักถึงพูดไงมึงเพิ่งพูดไง
เดี๋ยว
แม่งไม่ทักก็ไม่พูดเมื่อกี้ไปเอาใครมาอีก
จะบอกเนี่ยเนี่ยไอ้แจ๊ดอะบอกพี่น่ะเออเนี่ยสอนมันหน่อยดิอันน่ะเช้าเย็นเช้าเย็นมาเคาะหน้าห้องนี่ไม่เอาเอาเอาอยู่นั่นแหละนี่ขนาดไม่สบายเอาจะเอาอยู่
แม่แม่พูดอะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่สบาย
อ๋ออ๋อไม่สบายอ๋อ
ไม่สบายไงเออ
เออไม่ได้ไม่ไม่ชักแม่ก็แม่ก็ให้เขาบ้างสิเขาก็ เออปัดด้วย
เออพวกมึงอะตัวดีเลยพวกมึงอะตัวดีเลย
เนี่ยแต่ยิ่งศักดิ์วะเนี่ย ตัวดีลาย
ใครเนี่ยนี่ใครบอกมาใครนี่ใคร
เอาไงใช้มาคุยตรงนี้ไหม
เอามาคุยตรงนี้เลย
แม่ถือคุยไปเลย
เนี่ย
สวัสดีพ่อ
บอยจำพ่อ
นี่เหรอแม่เสือสาวกูเนี่ย
นี่ก็บอกว่าไม่สบายแล้วมันหายไปแล้วไงเนี่ยพ่อก็ไม่เชื่อเนี่ยแล้วเนี่ยไอ้ตุ้ยอะบอกว่าพ่อเอาเงินไปซ่อนในรถแม่ก็หารู้นะว่าอยู่ตรงไหน เนี่ยตรงบอร์ดนี่โหมีทรงมีซิป
ปากดีเดี๋ยวจับแปรงฟันแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
นี่ปีก้าขาแข็งนะพ่อ
ใครเนี่ยใคร
คุยนั่งนั่งคุยพ่อกัน
เออคุยกับพ่อดิ ดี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 นั่งดีๆมันไม่ตรง
ไม่ตรงอะไร
ไม่ตรงไม่ตรงอะไรอ๋อตรงนี้เหรอ
ใจไม่ตรง อย่าทำเป็นเล่นนะมึง
ตายละตายละ
แม่เสือสาวเดี๋ยว
พ่อกำลังกัดมันชื่ออะไรครับ
แนะนำหน่อยเชิญเชิญเชิญ
ชื่อชื่อแพมมี่ค่ะ
เสียงเหมือนมากเลยอ่ะ
ใช่เขาเคยเขาคือเสียงเหมือนแม่ตา
เป็นเงาเสียงค่ะ
เงาเสียง
เงา
เสียงเหมือนแม่ตังมากเลยมากินไฟเบอร์หน่อย
โอ้ยช่วยพี่นะดู
ทำงานอะไรอยู่คะตอนนี้
อ่าตอนนี้เป็นนักร้องค่ะนักร้องกลางคืน
เราไปเจอกันที่ไหนนะ
เชียงราย
เชียงรายบ้านเขาอยู่เชียงราย
เพราะเพราะเราเจอกันอยู่ที่เชียงราย
ใช่อันนี้วิกอันนี้วิกไม่ใช่ผมจริง
ค่ะ อันนี้วิกค่ะพอพอใส่ปุ๊บแล้วหายใจโล่งเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เป็นวิกเป็นวิก
เป็นวิก เอามากินสักซองมา นี่เสียงเป็นโทนนี้อยู่แล้วว่าหรือว่าดัด
เสียงเสียงเป็นโทนนี้
เวลาทำเสียงพี่ตั๊กต้องดัดหน่อยใช่ไหม
ใช่ต้องต้องดัด
ไหนลองด่าพี่แบบพี่ตั๊กนี่ด่าอะไรก็ได้
ไอ้นุ้ยนะเนี่ยวันๆเนี่ยไม่ทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ยเนี่ยถ้าพ่อเดินไปอีกนิดนึงนะแล้วก็ถ้าอีกนิดนึงเนี่ยข้างหน้ามันเป็นหลุมเนี่ยถ้าพ่อสะดุดเนี่ยจะตบคว้ามาอีกทีนึงเออ
เหมือนมากเลย
เหมือนว่าเคยไหมแบบว่าร้องร้องอยู่เงี้ยแล้วอยู่ขึ้นเพลงแม่ตั๊กตอนแรกคนแขกแล้วทำแบบใช่บีไหม
บางทีหนูขึ้นไปแจมที่ร้านร้านอื่นอะไรเงี้ยแล้วเวลาหนูร้องเพลงขอเพลงแม่ตั๊กแล้วหนูก็ลองพูดเสียงแม่ตั๊กเขาก็หันมา
อืม เขาก็ขอเพลง หา
อ่าหาใครร้อง
ใครร้อง
ตัวเรารู้เองว่าเสียงมันเหมือนหรือว่ามีคนบอก
คือมันมันเป็นเรื่องบังเอิญพี่แจ๊ดเมื่อก่อนโทษทีนะพ่ออย่าไปบอกแม่
เออไม่เป็นไร
<coughs> เมื่อก่อนเนี่ยหนูอะไม่ไม่ไม่ได้รู้จักเพลงของพี่ตั๊กเลย
อ่า
จนมันมีวันวันหนึ่งอะที่เพลงเขาอะกลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง
อ่าหมดห่วง
อ่าหมดห่วงลูกค้าขอ
ตอนที่หอยนางรมป่ะหอยนางรมร้องใช่ไหม
อ่า แล้วหนูชอบก๊อปคนนั้นคนนี้อยู่ละเออก๊อปตั้งแต่แบบหลายๆคนเลย
เสียงใครเธอเสียงใครอ่ะ
อ่าเสียงใครแบบพี่ติ๊กชิโร่หนูก็ก๊อป
อ่ะลองหน่อยดิติ๊กชิโร่ลองดิ
อ่า สวัสดีครับใครเป็นคนบอกโยนเอาใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว ติ๊กชิโร่เจอติ๊กชิโร่ เออจะได้ว่ะ ติ๊กชิโร่มาเจอติ๊ก
อ่า
ติ๊กชิโร่คุยกับติ๊กชิโร่อ่ะ
ใช่ไหม
สวัสดีว้าว
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยัง
กินแล้วกินแล้วแต่ยังไม่ได้กินเบียร์
เออไม่เป็นไรเลิกเสร็จแล้วไปกินเบียร์กันนะครับ
เดี๋ยวนะเอาแบบเหมือนหลับตาแล้วใช่เลยไหม
ใครทำ
ไอ้หนู นี่เรื่องจริง
สวัสดีฮะ โอ้ย อิชิโร่ก็ชีลิก มากินไฟเบอร์นะ
ไปนี่เสียงแตกจังเลยฮะ
ฝากผลงานหน่อยฮะ
ไปติดตามฟังกันได้นะ
ค่ะก็ฝากผลงานนิดนึงนะคะก็ในช่องทางใน TikTok นะคะก็จะมีช่องแพมมี่เงาเสียงตั๊กสิริพรนะคะแล้วก็มีร้านอาหารกลางคืนนะคะที่ไปร้องนะคะก็ร้านโซซิสนะคะร้านเยลโล่นะคะร้านแซบสเปซนะคะแล้วก็ ร้านเดอะมูนอโศกเพชรบุรีค่ะ
โอ้ยร้านดีๆทั้งนั้นเลยนะ อ่ะท่านใดนะอยากได้เงาเสียงติ๊ชิโร่ ติดต่อที่ไหน
ติดต่อใครก็ได้ที่ไม่ใช่กลัว อ่ะและส่วนใครนะครับถ่ายไม่ออกอยากเคลียร์ผนังลำไส้อยากจะดีท้องลำไส้และเหมาะกับร่างกายด้วยสุขภาพภายในดีด้วยระดมพลระดมพลครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ